สวัสดีค่ะ พบกับครูเจนะคะ หรือว่าครูปริชยาชัยบุตรนะคะ วันนี้ครูเจก็พาเด็กๆไปทำกิจกรรมคิดไปด้วยกันตอนที่สองนะคะ วันนี้นะคะจะเกี่ยวกับคำศัพท์ง่ายๆนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาไทยนะคะ เด็กๆต้องไปสังเกตภาพหนึ่งภาพที่ครูจะกำหนดให้ดังต่อไปนี้ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
คิดไปด้วยกันตอนที่สอง เรื่องคำศัพท์น่ารู้ ให้นักเรียนสังเกตภาพดังต่อไปนี้ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่าภาพเมื่อกี้มีอะไรบ้าง มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า โต๊ะ เก้าอี้ รูปภาพ หนังสือ ลูกบอล หรือว่าของเล่น วันนี้ครูเจจะเลือกมาเพียงแค่สามคำนะคะ ได้แก่คำว่า มีทั้งหมดสามคำนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันได้เลยค่ะ รูปภาพนะคะมีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพถ่าย รูปภาพวาด รูปภาพวิวธรรมชาติ หรือว่ารูปภาพศิลปะต่างๆ เรียกว่า รูปภาพ อ่านว่า รออูบอรูป พออาบอภาพ รูปภาพ หนังสือมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียน หนังสือการ์ตูน พจนานุกรม นิตยสาร หรือว่าหนังสือนิทานนะคะ เรียกว่า หนังสือ อ่านว่า หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ ลูกบอลมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ ลูกบอลขนาดเล็ก ลูกบอลพลาสติก หรือว่าลูกบอลผ้า เรียกว่า ลูกบอล อ่านว่า ลออูกอลูก บออนอบอล ลูกบอล สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำที่หนึ่ง รออูปอ รูป พออาพอภาพ รูปภาพ คำที่สอง หอนออะงอ หนัง สออือสือ หนัง สือ คำที่สาม ลออูกอ ลูก บออลอบอล ลูกบอล
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับคำศัพท์ทั้งสามคำนะคะ เป็นคำศัพท์รอบตัวนะคะ เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ครูเจก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆฝึกฝนการสะกดคำนะคะ เพื่อที่จะสามารถอ่านเป็นประโยคได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย